เหลิง
ไม่รู้เหลิงไม่ให้รู้หรอก
อ๋อโอเค
พ่อแม่ก็ไว้ใจใช่ไหมแต่ตอนนั้นพ่อเสียไปแล้วเหลือแต่แม่
อ่า อ๋อค่ะค่ะอืม
ก็เลยใช้ชีวิตแบบ ไม่ค่อยวิชาการนะไม่ค่อยอยู่ในห้องเลคเชอร์
อืม
อย่างที่เคยผมเคยพูดไปนะว่าผมเรียน4 ปีเนี่ยผมไม่เคยมีเลคเชอร์ของตัวเองสักเล่มเลยนะพี่เปิ้ล
จริงเหรอ
จริงสิ
ไม่ดู
แย่มากเลย
ไม่ดูแล้วคุณเป็นคนเรียบร้อยไง ดูแล้วเหมือนเป็นคนเป็นพวกเรียบร้อยอ่ะ
ผมจะเข้าเรียนวิชาอะไรก็ตามแต่นะคาบแรกไปฟัง outline ว่าครูเนี่ยวิชานี้จะเป็นอย่างนี้นะเราจะสอนไปถึงแนวนี้อย่างนี้โอเคพอชั่วโมงที่2ปุ๊บกูไปแล้ว
ไปไหนอ่ะ
กูอยู่แถวข้างนอก
กูอยู่นี่
โอ้ยโทษ อยู่หน้าคณะ อยู่หน้าคณะบ้างไปดูหนังที่นู่นที่นี่บ้างไปสยามบ้างไปอะไรบ้าง
อ่า อ๋อเหรอเป็นถือเป็นใจแตกเนาะเริ่มถือว่าใจแตกไหม
ก็ยังติดหนังอ่ะ โอ้คำนี้รุนแรงมาก
ไม่
ท่านผู้ชมครับคำนี้รุนแรงเหมือนกับสลัม
อยากรู้ไง
ใจแตก
คือบางคนเขาเรียบร้อยพอเข้ามหาวิทยาลัยได้นี่แตกเลย
ใช่ คำนี้
ไม่ใช้ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหมใจแตกไหม
ได้แต่รุนแรงความรู้สึกมาก
เหรอเอารุนแรงไปเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ใช้เถอะพี่อยากใช้อะไรก็ใช้
อ๋อเหรอ ไม่ก็อยากจะรู้ไงว่ามันพลิกไหมอ่ะพลิกไหมจากเด็กที่แบบ เด็กคนหนึ่งพอเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแบบเตลิดเลยไหมอ่ะ
ก็ประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นแต่ว่าผมเนี่ยถ้าฟังดูผมมีเชื้อเนี่ยตอนเด็กนะ
อืม อ๋อไม่เชื่อ
คือเด็กผมก็ชอบหนีไปใช่ไหมหนีไปดูหนังพอเลิกเรียนก็ไม่ตรงกลับบ้านบางที
แล้วคุณเป็นคนสุดเป็นน้องคนสุดท้องไม่มีใครมาคุมคุณเหรอ พี่ๆน้องๆเขาไม่คุมคุณเหรอ
คนพ่อแม่สมัยก่อนก็ทำงานนะเขาไม่ค่อยมีเวลา
แล้วพี่น้องคนอื่นๆนะ
โอ้ยมันก็เกเรพอกันแล้ววะ
อ๋อเหรอแล้วเขาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยเหมือนกันเลยไหมคะ
ไม่ฮะผมคนเดียวในบ้าน
จริงเหรอ
คือลูกคนจีนสมัยก่อน
ตอนนี้เจ็ดคนแล้วใช่ไหมคะมีคนหกคนอ๋อคน
หกคนรวมน้องผมด้วย
อืม
คนจีนสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ให้ลูกเรียนสูงหรอก
อ
ใช่ไหมแต่ว่าผมก็กะไม่เรียนสูงนะผมกะมาทำมาค้าขายนะแต่ว่าแม่แล้วก็พี่ชายบอกว่าผมเรียนดีเอาให้บ้านเรามีสักคนหนึ่งจบปริญญาได้รับปริญญาจากในหลวง
ืม อืม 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 อืม
ก็เอาส่งพี่ชายก็ส่งก็เลยส่งผมเรียนพวกพี่ทำงาน
อืม อ่า แล้วรู้ไหมเนี่ยว่าน้อง
ไม่รู้
เหลิงเหลิงเล็กน้อยไม่รู้เลย
แต่เราก็มั่นใจว่าเอ้ยเราเรียนดี
เราเรียนดี มั่นใจในหัวหัวดี
พอถึงเวลาสอบเราจะไปให้ได้
แต่ก็สอบได้ทุกทีใช่ไหม
ก็เตาะเตาะแตะเตาะเตาะแตะแตะมาก็โอเคจบ 4 ปี
อืม เกียรตินิยมไหมฮะ
เกียรตินิยมอันดับที่116
โอ้ย
เกียรตินิยม
แหม
เวลาถามก็เกียรตินิยมถ้าไม่ถามต่อก็ไม่บอกอันดับ
อ่ะทีนี้ที่บอกว่าเหลิงเนี่ยก็คือดูหนังใช่ไหมฮะแล้วก็ไป
เล่นฟุตบอล
เล่นฟุตบอล
ผมชอบเล่นฟุตบอลก็เล่นอยู่แถวนั้นน่ะเล่นอยู่ในมหาวิทยาลัยเล่นโอ้ยกระจกแตกเล่นเตะไปเตะมา
อืม คือเขาเข้าเรียนกันเราเล่นฟุตบอลเหรอ
ใช่ใช่ รู้สึกแบบ
เล่นให้ธรรมศาสตร์ไหม
ไม่เลย
อ้าวนึกว่าเวลาจุฬา
เล่นอีเล็กขะ
ธรรมศาสตร์เขาแข่งกันเป็นตัวแทน
ไม่เลย
อ้าว
เล่นอิเล็กเขะขะไปตามเรื่องตามราว
เหรอฮะ
แล้วเขาก็เข้าเรียนไปก็กำชับเพื่อนเรียนดีๆนะเขียนดีๆเพราะว่ารู้ใช่ไหมว่าเดี๋ยวพอสอบเนี่ยเราจะต้องเอามาซีล็อกนะ
เออ
ไม่ต้องให้เราลำบากว่าต้องไปซีล็อกของเธออีกแล้วก็ของคนอื่น
สั่งเขาอีกแน่
ใช่
เข้าชมรมอะไรบ้างไหมในรั้วมหาวิทยาลัยเนี่ย
ไม่ได้เข้าชมรมแต่ว่าชมรมเขาชอบใช้ผมไปอ่านบทกวี
อื
เสียงผมใหญ่ไง
ม อืม
สมัยก่อนพวกชมรมอะไรเขาชอบจัดงาน
แล้วเขามารู้ได้ไงฮะเขารู้ได้ไงเขารู้ได้ไงว่าเสียงคุณ
ก็ คุยกับผมมั้ง
อ๋อเหรอ
เขาได้ยินเสียงผมมั้ง
ไม่เพราะว่า กว่าเวลาที่เขาจะเลือกใครสักคนมันต้องมีอะไรโดดเด่นน่ะ คุณมีอะไรโดดเด่นใน
คงจะรู้จักกันเพราะว่าเรียนบางทีมันมีปีหนึ่งมันจะต้องเรียนไปคณะนู้นคณะนี้ไง
อ๋อ
ก็ไปซ่าคณะนั้นบ้างไปจีบผู้หญิงคณะนี้บ้างคณะศิลปศาสตร์บ้างอะไรบ้าง
อ่า อ่า
มาเจอรุ่นพี่เขาไอ้นี่มันไม่ใช่น้องคณะเรามันมาเอ้ยเสียงมันโอเคนะเวลาจัดงานก็ให้มันอ่านกลอนเปล่า
อ๋อ
อ่านบทกวีอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่แต่ไม่ได้อยู่คณะไหนเลยไม่ได้อยู่ชมรมไหนเลยแต่ช่วยหมด
แต่ว่าไปอ่านให้เขาเวลามีงาน เป็น
พอได้
คนรู้จักคุณไหมรู้จักไหมเอ้ยกนก
ไม่นะ
คือแบบบางคนเขาจะมีความเด่นเด่นในคณะเลยอะถึงขนาดแบบว่า
ไม่โอ้เราก็รูปไม่รอ
ผู้หญิงจะต้องมา
โอ้ไอพวกผู้หญิงคณะผมเนี่ยมันตามไม่ถึง มันชอบไปมองผู้ชายหนุ่มศิลปากรอยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ชอบผู้ชายผมยาวโรคจิตไปไม่รู้นะ
เออเออ
ผมก็แปลกนะ
เคยไว้ผมยาวไหม
ก็เคยอยู่พักหนึ่ง
จริงเหรอ
เคยคิดว่าการไว้ผมยาวเนี่ยมันเข้าได้กับไม่ต้องดูหรอก
เอารูปมาดูหน่อยสิผมยาวเนี่ย เออ
ผมก็พยายามสังเกตว่าเอ๊ะทำยังไงว่าจะให้ผู้หญิงมันสนใจเรา
เออ
ผู้หญิงชอบคนผมยาวโอเคผู้หญิงชอบคนเล่นกีตาร์ไปหากีตาร์มา หาเล่นไม่เป็นแต่หากีตาร์มานั่งเล่นหน้าคณะ
อ๋อ
ถือกีตาร์ไว้
แต่ทำไม่เป็นอะ
เล่นไม่เป็น
เขาเรียกอะไรวะ
อะไร
จุยจุย
ใช่
จุยฮะทำจุย
ก็โอเคไม่เป็นไร
อืมอ่า
ตามไม่ถึง
เออตาไม่ถึงเห็นไหมแม่ถ้าถึงนี่ป่านนี้
ป่านี้ใจแตกไปอยู่
ใช่ไหม
ครั้งหนึ่ง
<laughs> แล้วเคยสร้างความประทับใจให้ผู้คนในธรรมศาสตร์ไหมตัวคุณน่ะมีอะไรให้เขาประทับใจไหมหรือว่าคุณ
ที่ เขาทึ่งนะผมว่าน่าจะเป็นตอนที่ผมปีหนึ่งแล้วผมไปสอบแบบผู้ประกาศ
อืม อ๋อเหรอ
ผมสอบได้เลยนะ
เอาคุณไปสอบทำไมอะตอนนั้น
เขาไปสอบกันผมก็ไปสอบ อาจารย์บัญชัย
อ๋อเพราะอยู่คณะวารสารนี่ใช่ไหมอ๋อเข้าใจแล้ว
มีสถานีคือในธรรมศาสตร์เนี่ยมีสถานีวิทยุใช่ไหม
อ๋ออ่าค่ะค่ะ
ก็สามารถที่จะส่งไปสอบที่กรมประชาได้
อืม
อาจารย์บัญชัยก็ฟังเสียงผมคงเข้าท่าดีนะเฮ้ยกนกไม่ไปสอบ
อาจารย์วันชัยที่จัดรายการอยู่ทุกวันนี้เหรอ
อาจารย์บัญชัยธนวังน้อย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
เอ้ยไม่ไปสอบเออไปสอบทำไมก็ไม่รู้เออไปสอบทีเดียวได้เลย
ได้เลย
ใบผู้ประกาศมา
อ๋อตอนนั้นกรมประชาสัมพันธ์ก็อยู่ใกล้ๆด้วยนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ทีเดียวแล้วผมสอบคนแรกเลยนะกนก สอบเลยก็ได้และใบเนี่ยมันก็ทำให้ผมเป็นดีเจได้ต่อมา
อืม อ๋อแล้วเป็นในรั้วมหาวิทยาลัยไหม
ได้ ไม่
อ่า
ไม่เลยไม่เคยช่วยงานอะไรมหาลัยเลย
เออดีมาก
ดีมากได้
<laughs> อืม
แล้ว ก็เลือกเรียนหนังสือพิมพ์อีกนะ
อ่าไม่เลือกเลยวิทยุโทรทัศน์
ไม่อาจารย์ไปเอ้า
อ่าฮะ
ทำไมเลือกเรียนหนังสือพิมพ์อ่ะก็ผมสอบอ่ะ
อ๋อ
เอาแล้ว ทำไมเสียงแบบนี้ทำไมสอบไปผู้ประกาศทำไมไม่เลือกเรียนเอกวิทยุโทรทัศน์ไม่รู้ผมอยากจะรู้หนังสือพิมพ์มันทำยังไง
อ๋อ
ทำยังไงถึงออกมาโอ้ข่าวสารทั่วโลกทุกวงการมาอยู่ในหนังสือพิมพ์ได้ทุกๆวันผมอยากจะรู้แค่นั้นเอง
อ๋อ แสดงว่าแสดงว่าตอนนั้นเหมือนกับเราเองก็มีความชอบในเรื่องของข่าวสารบ้านเมืองเหมือนกัน
ใช่ใช่ผมชอบอ่าน
โดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวฮะ
ผมอ่านหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เด็กๆเลย
อืม
ชอบเปิดหน้าบันเทิงดู
อ๋อ
โฆษณาหนังอะไรเงี้ย
อ๋อ เออเขามีอะไรอยู่ในตัวมีหลายอย่างอยู่ในตัวนะคือชอบใช่ใช่คุณนะ
ชอบ ผมใช่ไหมพูดถึงผมใช่ไหมฮะอ๋อ
ก็คือชอบข่าวสารบ้านเมืองด้วยชอบความบันเทิงด้วยไง
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้ว สิ่งที่คุณรู้สึกว่า มันประทับใจจนถึงทุกวันนี้ในคณะของคุณมีอะไร สาวคนไหนทำให้คุณประทับใจหรือเรื่องราวอะไรทำให้คุณประทับใจ
ผมประทับใจพฤติกรรมไม่ใช่เฉพาะคณะผมนะผมประทับใจพฤติกรรมของเพื่อนของผมทุกคน ซึ่งก็คือวัยรุ่นสมัยนั้น
อืม
ไม่ฟุ้งเฟ้อแล้วก็ไม่ชิงสุกก่อนหาม สมัยนั้นไม่มีนะ
อืม อืม
สมัยนั้นไม่มีนะประเภทที่ผมแบบหรือว่าผมเพื่อนๆโอ้โหเพื่อนเรานี่หุ่นดีมากเลยโอ้โหหน้าได้มากเลยหน้าจีบ
ไม่มีใช่ไหมฮะ
ไม่เคยคิดเลยนะ
อืม
เพื่อนเราก็หน้าตาดีๆเป็นดาวคณะเป็นแต่เราไม่เคยมองในแง่นั้นเลยนะพวกแกไม่เคยมองในแง่เซ็กเลยอ่ะ
อืม บริสุทธิ์ใจจริงๆอ่า
จริงๆนะ ผมยังแปลกใจว่าพอระยะหลังโอ้โหทำไมเด็กยุคนี้มันเนาะ โอ้โหคืออยู่ด้วยกันเนี่ยอะไรเงี้ยไม่มีนะสมัยก่อนเนี่ย ผมประทับใจตรงนี้นะวัยรุ่นสมัยผมเนี่ยไม่มี
อืม อืมน่ารักแล้วคุณที่เมื่อกี้ใช้คำว่าใจแตกนี้แอบกินเหล้าสูบบุหรี่อะไรไหม
เคยลองรุ่นพี่
อืม
ทำให้เสีย
อ่าแต่ไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่เมื่อไป
ไปก็ไป
พาไปรับน้องผมปีหนึ่งเขาพาไปรับน้องใช่ไหมไปรับน้องเลยที่หาดวรรณกรประจวบไปพบเห็นรุ่นพี่กินเหล้ารุ่นพี่ก็ชวนก็กินจนเมาเลย
โอ้โห อืม
เมาเดินชนต้นมะพร้าวเลย
อืม
หลับ แบบโอ้โหผมไม่รู้สึกตัวอีกทีเมื่อไหร่เลยมั้ยเฮ้ยไอ้กนกกลับแล้วเว้ย3 วันผ่านไปแล้วอ่ะ
คุณเมา3 วันเหรอ
ผมกินอย่างเยอะเลยนะ กินเหล้าแบบโอ้โหกิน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 เฮ้ยพี่ผมไม่ไหวนะผมไปพักก่อนไปเถอะหน้ามึงแดงมากเลยกนก
เออ
ไปเดินชนต้นมะพร้าวโอ้โหกว่าจะถึงกระท่อมได้ แล้วก็หลับหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นรู้สึกตัวชัดๆอีกทีนึงเฮ้ยกนกกลับเลยกูกลับกันแล้วมึงไม่เรียนหนังสือเลยเนี่ยมึงเมาเนี่ยเอาไอ้ห่ากูไม่มีภาพการรับน้องอะไรในหัวกูเลย
อ๋อไม่ตกลงไม่ได้รับเลยเหรอ
ไม่ได้รับเลยเขาไปรับน้องกันบอก
โอ้โห
แล้วเวลาเขาคุยเรื่องการรับน้องนะผมจะแบบโอ้โหเป็นจุดบอดมากเลย
คุณ
เฮ้ยโอ้โหตอนนั้นสนุกมากนะที่เรารับน้องนะที่พี่แกล้งเราเนี่ยกูไม่มีเลยกูจำไม่ได้
แล้วก็นอนอยู่ในกระท่อมนั่นน่ะ
กูเมาเพื่อนมาส่งข้าวให้
ตายแล้วคุณเป็นเอามากเลยนะหลังจากนั้นดื่มอีกไหม
นิดหน่อย
เออ
อีกนิดหน่อยแล้วก็เลิก
อ่าทีนี้มาคุยถึงสาวๆบ้าง สาว
สาวๆคือ
สาวสาวๆในแฟนอะมีไหมฮะแฟนมีแฟนเป็นตัวเป็นตนไหมตอนอยู่มหาวิทยาลัยี
อ๋อก็ ม แฟนอยู่คนหนึ่ง
คนเดียวเออก็ดีเนาะ
ใช่ ก็ชีวิตก็น่าสงสาร ใช่
<laughs> ชีวิตใคร
ชีวิตของแฟน
อ๋อโอเค
คือน่าสงสารนะเพราะ
อ่า
พ่อเขาขี้เมา
อ๋อ
แล้วแม่เขาเนี่ยคือ พ่อผมก็เสียใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเหมือนกับเพื่อนผมเนี่ยครอบครัวพิกลพิการนะไอ้นั่นก็มีปัญหาพ่อหนีนี่ไอ้นี่ก็ครอบครัวแตกแยกไอ้นี่ก็แบบพ่อขี้เมาผู้หญิงคนนี้